cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP32 MH-SR602 PIR MINI Motion Sensor Detector Module เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวความไวสูงนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปในลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP32 MH-SR602 PIR MINI Motion Sensor Detector Module เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวความไวสูงนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย จนไปถึงข้อที่3นะครับผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอีกหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node MCU ESP32 นะครับก็จะใช้เป็น ESP32 Dev Module จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกลด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นะครับ ในกรณีที่ ผู้ใช้งานติดช่วงอัปโหลดโค้ดแล้ว connecting มันยาวๆแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะ ถ้าเราไม่ทำอะไรปล่อยทิ้งไว้จะเกิด error แบบนี้ขึ้นมาได้ วิธีการแก้ไขเนาะ อันนี้บอกไว้สำหรับผู้ใช้งานที่จะเจอปัญหาเหมือนทางเรา วิธีการแก้ไขปัญหาตัวนี้นะฮะก็คือการกดปุ่ม EN หรือว่าปุ่ม enable ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยค้างไว้ในช่วงที่เขาขึ้น connecting เนาะมันทำให้สามารถอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดได้นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวรอให้ขึ้นช่วง connecting ก่อน ใกล้แหละ พอขึ้นช่วง connecting มาแบบนี้ปุ๊บเราก็กดไปที่ปุ่ม EN ได้เลยครับ กดลงไปกดค้างมาเลยจนกว่าเขาจะอัปโหลดโค้ดเสร็จ แบบนี้นะจะเป็นการอัปโหลดโค้ดตามปกตินั่นเอง อันนี้จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟเลี้ยง บางทีไฟเลี้ยงไม่พอเขาก็จะเป็นปัญหานี้ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าบอร์ด ESP32 เป็นบอร์ดที่ใช้แรงดันไฟ จะต้องใช้แรงดันไฟนะและย้ำว่าจะต้องใช้แรงดันไฟเลี้ยงของเราเนี่ย 5 โวลต์แบบเป๊ะๆเลย ห้ามต่ำกว่า 5 โวลต์เด็ดขาด แล้วถามว่า USB ที่เราเชื่อมต่อเนี่ย มันไม่ใช่ 5 โวลต์หรอ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนใช่ครับ มันเป็น 5 โวลต์แบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของเรามันเก่าแล้ว แล้วก็ช่อง USB เนี่ย มันมีปัญหามาหลายครั้งนะก็คือแบบอาจจะต่อลัดวงจร เคยต่อผิดพลาดอะไรเงี้ยทำให้อุปกรณ์เริ่มชำรุดแล้วนะทำให้ USB ของทางเราเนี่ยที่ต่ออยู่เครื่องคอมพิวเตอร์ตอนนี้แรงดันไฟของเขาไม่ถึง 5 โวลต์ แรงดันไฟสูงสุดที่วัดที่เคยวัดนะ จะอยู่ที่ประมาณ 4.7 โวลต์ 4.7 โวลต์ยังเลี้ยงตัว ESP32 ไม่พอนะก็เลยติดช่วง connecting แบบนั้นขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่เกิดปัญหานี้หรอกนะเพราะว่า5เลี้ยงไฟเลี้ยงเขามันจะเป็น 5 โวลต์เต็มอยู่แล้วอัปโหลดโค้ดก็น่ามีปัญหานี้ก็บอกไว้เนาะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดปัญหาในช่วงอัปโหลดโค้ดของบอร์ด ESP32 ก็ใช้วิธีนี้แก้ไขได้ครับกดปุ่ม enable ค้างไว้ตอนอัปโหลดโค้ดเนาะนะฮะโอเค เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดเสร็จนะครับ ก็จะมีข้อความ done uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะกดเข้าไปเลย เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วขออนุญาต stop แป๊บหนึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีค่าตัวเลขแล้วก็ข้อความปรากฏขึ้นมา ค่าตัวเลขตัวนี้คืออะไร ค่าตัวเลขตัวนี้จะเป็นค่าตัวเลขอนาล็อกนะครับค่าตัวเลขอนาล็อกตัวนี้จะแปรเปลี่ยนยังไงเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็คือเมื่อมีถ้าเซ็นเซอร์ตรวจจับผ่านความเคลื่อนไหวได้แบบนี้นี่คือเขาตรวจจับความเคลื่อนไหวได้เห็นได้ว่าค่าตัวเลขของเขาจะเปลี่ยนไปเป็น 4,095 ก็คือเต็มที่เลยของตัว ESP32 นะ ESP32 จะมีช่วงอนาล็อกค่อนข้างที่จะกว้างนะครับถึง 4,095 เลย ซึ่งจะแตกต่างจากโดยทั่วไป พวกบอร์ด Arduino หรือว่า ESP32 เนี่ยเขาจะมีประมาณ 1023 1024 เท่านั้น มันจะไม่ได้กว้างเท่ากับตัว ESP32 นะฮะนะโอเค อันนี้มากกว่าค่าที่เรากำหนดไว้ในโค้ด ค่าที่เรากำหนดไว้ในโค้ดคือ 500 ถ้าอันนี้อ่านโค้ดให้ฟังเลยกันเนาะ เมื่อค่าสัญญาณอนาล็อกนะตัว sensor value ตัวนี้มาจากตัว analog read ที่อยู่ที่ขา 35 นะฮะ จะเป็นขาอนาล็อกของทางบอร์ด ESP32 นะเรากำหนดไว้ว่าถ้าค่าอนาล็อกเนี่ยมันมีค่ามากกว่า 500 ให้ทำอะไร ให้ปริ้นข้อความตรวจพบความเคลื่อนไหวคือตัวนี้ปริ้นมันขึ้นมา และจากนั้นสั่งให้หลอดไฟ LED ทำงานขึ้นมา และ ถ้าไม่ใช่ล่ะ else ถ้าไม่ใช่ก็คือจะมีข้อความไม่พบขออนุญาตนะแป๊บนึงรอแป๊บนึง จะมีข้อความไม่พบความเคลื่อนไหวแบบนี้ปรากฏขึ้นมานะในกรณีที่ค่าตัวเลขอนาล็อกมันต่ำกว่าค่าที่เรากำหนดเอาไว้ในโค้ดนะแล้วก็สั่งให้หลอดไฟ LED เนี่ยไม่ทำงานแบบนี้นั่นเองนะครับ มาดูกันอันนี้เขายังตรวจจับได้โอเคเขาตรวจจับได้แล้วเกิดว่าอันนี้ผมจะทิ้งระยะห่างไปไกลเลย เขาจะตรวจจับไม่ได้แล้วจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ